วันนี้เราจะเดินทางไปด้วยกันครับ กรุงเทพเบตง แม่สาย เชียงใหม่ กับเจ้า GPX DC3 คันนี้ครับ
GPX Thailand
สำหรับทริปของเราในครั้งนี้เส้นทางจากกรุงเทพลงไปเบตง แล้วขึ้นเหนือไปที่แม่สาย คาดว่าจะใช้ระยะทางไม่ต่ำกว่า 3,000 กิโลเมตรครับ เราเดินทางกันด้วย GPX DC3 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ โมเดลใหม่จากทาง GPX แน่นอนว่าตื่นเต้นกว่าการเดินทางในทริปนี้ ก็คือการได้ขี่รถใหม่คันนี้นี่เองครับ GPX DC3 ออกแบบโดยคนไทยให้อารมณ์ที่ดูสปอร์ตครับ มองเผินๆอาจจะมีความคล้ายคลึงกับเจ้า GPX Drone ที่เบ่งกล้ามให้ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นครับ เป็นพรีเมียมสกูตเตอร์ที่ตัวรถไม่ได้ใหญ่เหมือนกับรถออโตเมติกในคลาส 300 ซีซี แต่จะอยู่ในเกณฑ์ของรถในช่วง 150-160 ซีซี ในตลาดบ้านเราณตอนนี้ครับ ระบบไฟหน้าไฟท้าย ไฟเลี้ยวทั้งหมดเป็นแบบ LED สวยงามไหมต้องบอกเลยครับว่าสวยมากครับ ดูโฉบเฉี่ยวเส้นสายดูสวยงามมากครับ
เราสองคนไปด้วยใจ ขับไปตามความฝัน และไม่ลดน้อยไม่มีคำว่าท้อเหมือนเดิมไม่ถอยหัวใจที่มีแค่เรา
การเดินทางในวันแรกตั้งเป้าไว้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กับระยะทางในวันนี้มากกว่า 660 กิโลเมตรครับ กว่าจะออกจากกรุงเทพได้ก็ราวๆเที่ยง ถึงฝนจะตกหนักเราก็ต้องทำเวลาเพื่อให้ไปถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ บนถนนเปียกกับยาง IRC IZS มั่นใจได้แน่นอนครับ จากการขับขี่ลุยฝนในช่วงความเร็วมากกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เอาอยู่ครับ
ขับไปตามความ
GPX DC3 มีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 10.3 ลิตรครับ กับการขับขี่ยืนพื้นที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ได้ระยะทางต่อถังมากกว่า 200 กิโลเมตร โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 25-28 กิโลเมตรต่อลิตร หากขับขี่ทั่วๆไปที่ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น่าจะได้เกิน 30 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
หัวใจเรามีเสรีภาพในใจสองล้อพร้อมสู้เนื้อตายออกตบปิดที่ซีชีออกไป
กว่าจะมาถึงสุราษฎร์ธานีก็เล่นเอามืดแถมฝนตกตลอดทางครับ เจอรถเสียข้างทางเลยเข้าไปช่วยกันยันมาส่งที่ร้านซ่อมรถ ก่อนที่จะเข้าไปตัวเมืองเพื่อหาที่พักที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และที่ขาดไม่ได้เลยหากมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือการกินหอยครับ และร้านนี้ก็คือร้านที่ไม่ควรพลาดป้ายาหอยสดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
จนภัยสองล้อคู่ใจ วิ่งไปไม่หยุ พบกับลมฝนแรงกระแทกของใจที่พร้อมสู้ไม่มีคำว่าแพ้เหนือใต้ออกไปทุกแง่มุมใช้ภาพในมือฉันจะพิสูจน์สุขที่สุด
เมื่อกี้ลุยฝนมายาวๆครับ มาถึงห้องนี่คือต้องได้ถอดตากหมดครับ ไม่ว่าจะกางเกงเสื้อผ้ากระเป๋า แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ไว้ใจได้แน่นอนครับ ก็คือกุญแจของเจ้า DC3 ครับ ตัวนี้กันน้ำระดับ IP67 ครับ ลุยมาเมื่อกี้ใส่กระเป๋ากางเกงมา ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาครับ
เอารถมาตรวจเช็คพวกลมยางครับ เพราะว่าเวลาขับขี่บนแบบ พวกทางฝนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดยางมันอ่อนเกินไปหรือว่าไงโอกาสที่แบบจะสไลด์เนี่ยค่อนข้างสูงครับ วันนี้จะเปียกอีกไหมเนี่ย ไม่เหลือ <laughs> ดูดิตอนนี้ฝนตกอยู่
แม้ทั้งรถได้ไม่หวั่นเพราะฉันมั่นใจ GPX DZ3 พันทยาไกลปิดพาฝันไปให้ถึงยังจุดหมาย อย่าได้กลัวเขาพูดใคร วัดกันที่เส้นทาง ใครควายอย่าได้เกรงเร่งทะยานให้ถึงดังฝันด้วยกัน GPX Thailand
ตอนนี้ก็อยู่ที่ปตท.ผาทองครับ เลยทุ่งสงมานิดนึง เดี๋ยวเดินทางต่อครับ น่าจะถึง เบตงก็ช่วงเย็นๆค่ำๆแบบบรรยากาศแบบนี้ ลุยต่อครับ
Challenge PXDC3 มันไปให้สุดทาง
เมื่อเดินทางมาใกล้ถึงจังหวัดยะลา เราจะเห็นด่านตรวจที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้นครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็มีท่าทีที่ยิ้มแย้มทำให้เรามีความรู้สึกอุ่นใจในการเดินทางมากยิ่งขึ้นครับ
อย่าได้กลัวเขาพูดใคร วัดกันที่เส้นทาง ใครคว้าอย่าได้เกรงเร่งทะยานให้ถึงดังฝันด้วยกัน
มาตั้งไกลครับ มาล้างรถยะลา
Challenge DPXDC3 มันไปสุดทาง Challenge PXDC3 มันไปให้สุดทาง
ที่ยะลาเราจะเห็นผู้หญิงคลุมผ้าฮิญาบเยอะกว่าคนที่ไม่ได้คลุมผ้าก็เป็นอะไรที่แปลกตาจากการขี่รถเที่ยวในภาคอื่นๆของประเทศไทยครับ ดูมีเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ
แม้ทั้งรถได้ไม่หวั่นเพราะฉันมั่นใจ GPX DZ3 พันทยาไกลปิดพาฝันไปให้ถึง ยังจุดหมาย
เส้นทางก่อนจะถึงเบตงก็จะมีช่วงถนนที่พอที่จะเล่นโค้งได้บ้างครับ ด้วยเจ้า GPX DZ3 ในรุ่นสปอร์ตจะมีโช้คหลังของ YSS ติดมาจากโรงงาน ซึ่งถือว่าทำงานได้ดีมากครับ ทำให้รถ feeling ออกไปทางสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เข้าโค้งช้าหรือเร็ว แคบหรือกว้างก็มั่นใจได้ครับสำหรับสายขับขี่ท่องเที่ยวต้องบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วครับ
Very challenge PXDC3 มันไปให้สุดทาง
อันนี้ก็เกือบถึงเบตงแล้ว ก็มาแวะสะพานนี้สะพานอะไรนะโอม
สะพานโต๊ะกูแซ
สะพานโต๊ะกูแซ
พุ่งทะยานไปรีบพาฝันไปให้ถึงยังจุดหมาย อย่าได้โทษกับพูดใคร
ไงโอเคเบตง
วัดกันที่เส้นทาง ใครคว้างานได้เก่งเร่งทะยานให้ถึงดังฝันด้วยกัน GPX
ช่วงนี้คนมาเที่ยวเบตงเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะใช่ไหม เท่าไหร่ครับ
อันนี้302 บาท
เอาเดี๋ยวเอาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่เบตงแล้วครับ แวะมาเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าเนี่ยเราเติมตั้งแต่จากข้างนอกเนี่ยเข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็200กว่าโลแล้วก็พอดีต้องเติมไว้ก่อนครับเพราะว่าปั๊มเปิดก็ต้องเติมไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่พักแล้วก็ไปกันที่อุโมงค์เบตงครับ
แม้จะรถได้ไม่หวั่นเพราะฉันมั่นใจ GPX DZ3 พุ่งทะยานไป
สรุปก็ได้ที่พักอยู่ครับเพราะว่าเมื่อกี้ลุ้นอยู่ว่ามันจะได้หรือเปล่า อันนี้เราได้ที่อะไร Tree House
Free House ไม่ใช่ Free House ถ้า
Tree
Free House ไม่ต้องจ่ายตังค์
อ๋อ Free House อันนี้ Tree House Tree House
ฝันด้วยกัน GPX Thailand The Challenge GPX DZ3 มันไปสุดทาง
อันนี้ก็คือไก่ครับพี่เจ้าโอมบอกว่าของดีของเด็ด เบตง ต้องลองดู
Very challenge PXDC3 มันไปให้สุดทาง GPX Thailand The Challenge
เมื่อขี่มาถึง 1,000 กิโลเมตร ตัวเรือนไมล์จะแสดงไฟ oil change เพื่อให้เรารู้ว่าต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง โดยที่เรือนไมล์จะเป็นแบบ Reverse LCD Meter ที่แสดงผลข้อมูลได้อย่างครบถ้วนและชัดเจนครับ โดยการเลือกทริป การตั้งเวลา หรือการรีเซ็ตทริป จะไปอยู่ที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายครับ ส่วนสวิตช์แฮนด์ด้านขวาจะมีปุ่ม TCS เพื่อควบคุมการเปิดปิด Traction Control ครับ ทริปนี้ขี่กันยาวๆ 5 วัน ของทั้งหมดยัดใส่ใต้เบาะครับ ซึ่งมีความจุเยอะพอสมควรครับ สามารถใส่หมวกเต็มใบได้ก็สามารถใส่เสื้อผ้า 4-5 วันได้ครับ ขี่ตัวเปล่าสบายใจครับ
ใจ พิสูจน์ด้วยหัวใจ เรามีเสรีภาพสลอพร้อมสู้ เหนือใต้ออกตก DCC ออกไป
และแลนด์มาร์คที่สำคัญเมื่อมาถึงเบตงก็คือการมาเที่ยวเขตชายแดน เพื่อถ่ายรูปกับป้ายใต้สุดแดนสยามครับ เมื่อเรามาถึงที่ด่านก็บอกเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ ว่าเรามาถ่ายรูปกับป้ายก็สามารถขี่รถเข้าไปได้เลยครับ
แต่วิญญาณต้องไป โลกใต้ล้อเราสองคนไปด้วยใจ ขับไปตามความฝัน และไม่ลดน้อยไม่มีคำว่าท้อเหมือนเดิมไม่ถอย หัวใจที่มีแค่เรา พร้อมจะนำพาเหนือใต้ออกตกไปให้ได้ สุขที่สุดความรู้สึกที่วิ่งข้ามไปในจิตใจ ที่สุดด้วยหัวใจ
ตอนนี้ก็มาถึงด่านครับด่านมาเลเซียครับฝั่งนู้นก็จะไปเข้ามาเลเซียครับ นี่คือเป็นโซนใช้ร่วมกัน ได้ นี่ไปถึงตรงนู้นนี่ตรงนี้ อยู่ใต้สุดแดนสยามนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปเหนือสุดแดนสยามครับ
แม้จะรถได้ไม่หวั่นเพราะฉันมั่นใจ GPX DZ3 พันทยานไปปิดพาฝันไปให้ถึงยังจุดหมาย อย่าได้กลัวเขาพูดใคร วัดกันที่เส้นทาง ใครควายได้เกรงเร่งทะยานให้ถึงดังฝันด้วยกัน GPX Thailand The Challenge
ในช่วงถนนแห้ง ตัวยาง IRC IZS ก็ให้ความยึดเกาะถนนที่ดี เล่นโค้งสนุกทีเดียวครับ ยิ่งทำงานคู่กับโช้ค YSS ก็ทำให้เพิ่มความสนุกเข้าไปอีกครับ
Very challenge PXDC3 มันไปให้สุดทาง
เส้นทางจากใต้สุดสยามขึ้นไปเหนือสุดแดนสยาม ระยะทางค่อนข้างไกลครับ ประมาณ 2,000 กว่ากิโลเมตร เราแบ่งการเดินทางออกเป็น 3 ช่วงครับ จะได้ไม่เหนื่อยเกินไป และใครๆก็สามารถขี่ตามรอยของเราได้ครับ
ใครคว้างานได้เกรงเร่งทะยานให้ถึงดังฝันด้วยกัน GPX Thailand The Challenge GPX DZ3 มันไปสุดทาง
แวะถ่ายน้ำมันเครื่องที่หาดใหญ่ ก็เลยจะขอพูดถึงตัวเครื่องยนต์ของเจ้า GPX DZ3 สักหน่อยครับ โดยตัวเครื่องยนต์จะมีขนาด 278.2 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ รหัสเครื่องยนต์จะใช้ชื่อว่า Hyper I ครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับรถแบรนด์อิตาลีแบรนด์หนึ่งครับ ซึ่งมีการปรับแต่งให้เหมาะกับสไตล์ของตัวรถ ซึ่งผมเองต้องบอกเลยครับว่าเจ้า GPX DZ3 คันนี้มีอัตราเร่งที่สนุกมากครับ และกำลังของเครื่องยนต์ที่เยอะทำให้สามารถขับขี่ขึ้นทางเขาได้อย่างสบายๆครับ การขับขี่เร่งแซงต่างๆทำได้ทันใจมากครับ มันเหมือนกับเราเอารถในคลาส 150 160 ซีซี ไปโมแล้วประมาณนั้นครับ
ไปลองกันเร่งไปอย่าให้ใครขวางใครเราสิมาแซงไปอย่าให้ใครมาขวางทางบางกิโลบนเส้นทางที่สุดใจ GPX Thailand กิโลบนเส้นทางที่สุดใจ
ตัวรถจะมีระบบ traction control ผมได้มีโอกาสได้ทดสอบตอนที่เจอถนนที่เป็นหินลอย ได้ลองเปิดคันเร่งแรงๆ พบว่าตัวเครื่องยนต์มีการตัดกำลังของรถลง เพื่อไม่ให้ล้อหลังมีอาการฟรีทิ้ง ซึ่งต้องบอกครับว่าใช้งานได้ดีจริงๆครับ
เออโอเคเว้ย ตัดรอบอยู่ตัดรอบ
Dare to challenge, Dare to challenge มันไปให้สุดทาง
ตอนนี้อยู่ที่ โรงแรมเรือเขาบอกว่าโรงแรมเรือ โรงแรมเรือจังหวัดสุราษฎร์ครับ เราขี่แบบ safe safe นะถ้าเกิดว่าไม่ไหวเราก็อาจจะพัก แต่ปลายทางตอนนี้คือตั้งไว้ที่ประจวบไว้ก่อน ถ้าเกิดว่า ไหวก็น่าจะถึงถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ไหวก็ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ไม่ไหวเอาปลอดภัยไว้ก่อนครับเราจะไม่ได้แบบตะบี้ตะบันขี่
ไปลองกันเร่งไปอย่าให้ใครขวางใครเราสิมาแซงไปอย่าให้ใครมาขวางทางบางกิโลบนเส้นทางที่สุดใจ GPX Thailand กิโลบนเส้นทางที่สุดใจ GPX is a dream มันไปให้สุดทาง
ก่อนถึงชุมพรก็เจอทางทำถนนอีกแล้ว รถติดกันไปยาวๆ ตอนนี้นะครับก็ ขี่มาแล้ว 1,983 กิโลครับ อันนี้คือที่ประจำของตาโอมครับ ตาโอมมาลงบ่อยที่นี่ มาทานข้าวที่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมครับครัวเจ๊ตู่ นี่อยู่ที่พักโรงแรมเลยนี่ โรงแรมบ้านสวนอยู่ตรงนู้นตรงรถนั่นแหละกุ้งผัดกะปิสตอ ไอ้เจ้าโอมนำเสนออีกแล้วผมยังไม่เคยกินสตอเลย
อะไรวะต้องไปอยู่ไหนมา
ไม่เคยกินจริงอ่ะอร่อยไม่อร่อยก็ดูจานเอาครับ
มันแวะ
ไม่เหลือ
ไปลองกันเร่งไปอย่าให้ใครขวางใครเราสิมาแซงไปอย่าให้ใครมาขวางทางบางกิโลบนเส้นทางที่สุดใจ
เดี๋ยววันนี้ก็เดินทางต่อครับ ยาวๆอีก 1,200 ถึง 1,300 โลครับ โดยประมาณ
มันไปให้สุดทาง GPX มันไปให้สุดทาง
เมื่อกี้เติมไป 8.5 ลิตรนะครับ 8.5 ลิตร 241 โล 8.5
เจอชอบสีเขียว ทีมเหนือจดใต้นะครับ เราเจอกับทีมใต้จดเหนือ
สีขาวสวยว่ะ
พี่จะไปไหนเนี่ย
ไปแม่สายไง
ผมเมื่อคืนนอนไหน
เมื่อคืนนอน
เขาย้อยเขาย้อย
เขาย้อย
ทีมนี้จะลงไปใต้ครับ ส่วนผมจะขึ้นเหนือครับ ครับ บ๊ายบาย เดินทางโชคดีครับ ครับผม
รีบไปลองกันเร่งไปอย่าให้ใครขวางใครเราสิมาแซงไปอย่าให้ใครมาขวางทางบางกิโลบนเส้นทางพิสูจน์ใจ GPX Thailand กิโลบนเส้นทางพิสูจน์ใจ GPX CPX DZ3 มันไปให้สุดทาง GPX CPX DZ3 มันไปให้สุดทาง Dare to challenge.
301 ไปเลย เราพักชั้น3ครับ เปิดไฟโอเค ฮาเลมชัดๆ อาจจะมืดหน่อยเปิด โอ้โห ดูหรามาเห่าวันนี้นอนกัน แต่ราคาก็ไม่ได้แพงนะ โอเคอยู่ สมัยนี้ขี่มอไซค์เที่ยวสบายแล้วครับ คือแบบไม่ต้องพกชุดไป10วันต้องพกไป10ชุดอะไรเงี้ย เพราะตอนนี้แบบไอ้พวกร้านซักรีดอะไรเงี้ยมันมีแทบทุกจังหวัดทุกที่ครับ ตอนนี้อยู่นครสวรรค์ก็เลย ได้โอกาสแวะมาซักผ้าซะหน่อยจะได้แบบเอาไว้ลุยต่ออีกยาวๆหลายวันครับวันนี้ปลายทางแม่สายครับ เราจะกะให้ไปถึงแม่สายตอนช่วงค่ำๆเพราะว่าอยากไปถ่ายกับป้ายเหนือสุดแดนสยาม
วัดกันที่เส้นทาง ใครควายได้เกรงเร่งทะยานให้ถึงดังฝันด้วยกัน GPX Thailand Dare to challenge.
วิ่งมาไกลๆเมื่อกี้ครับก็ นี่เลย ชาร์จแบตโอเค มา58% เมื่อกี้เหลือนิดเดียว
เมื่อเธอได้ในวันเพราะฉันมั่นใจ GPX DZ3 ทะยานไปรีบพาฝันไปให้ถึงยังจุดหมาย
ในช่วงทางตรงยาวๆ ได้ทดสอบ top speed ซึ่งจากการทดสอบแบบนั่งขี่จะได้อยู่ที่ 147 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หากหมอบจะได้อยู่ที่ 151 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็น่าจะขึ้นอยู่กับปัจจัยไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักคนขี่หรือสภาพอากาศ แต่ดูแล้วสายแต่งน่าชอบครับ เพราะคิดว่าเอาไปทำข้าง open น่าจะสนุกแน่นอนครับ
Challenge PXDC3 มันไปให้สุดทางไปสุดทาง Oh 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 The challenge PXDC3 มันไปให้สุดทางไปสุดทาง มันไปให้สุดทาง
ในช่วงฝนตกแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือระบบเบรกนั่นเองครับ GPX DZ3 เป็นระบบเบรก ABS ทั้งหน้าและหลัง ในช่วงฝนตกได้ลองเบรกกระทันหัน ซึ่งถือว่าระบบเบรก ABS ทำงานได้ดีมากครับ ก้านเบรกก็ไม่สะท้านขึ้นนิ้วมากครับ
พุ่งทะยานไปรีบพาฝันไปให้ถึงยังจุดหมาย อย่าได้กลัวเขาพูดใคร วัดกันที่เส้นทาง ใครควายได้เร่งเร่งทะยานให้ถึงดังฝันด้วยกัน GPX Thailand The Challenge GPX DC3 มันไปสุดทาง
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ได้ระบบกันสะเทือนทำงานได้เป็นอย่างดี เราเจอถนนขาดแบบไม่รู้ตัวครับทำให้รถลอยลงมาอย่างแรง ซึ่งตัวระบบกันสะเทือนของ GPX DZ3 ช่วยให้เรารอดตัวมาได้ครับ
ไปให้สุดทาง เมื่อเธอได้ในวันเพราะฉันมั่นใจ GPX DC3 พุ่งทะยานไป
การเดินทางของเราในวันนี้ทำเวลาได้ตามเป้าครับ มาถึงที่แม่สายตอนช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ซึ่งเป็นเวลาที่ร้านค้าปิดหมดแล้วครับ เราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปถ่ายรูปที่ป้ายเหนือสุดยอดแดนสยามได้ครับ
GPX Thailand The Challenge GPX DC3 มันไปสุดทาง The Challenge GPX DC3 มันไปให้สุดทาง
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ เหนือสุดแดนสยามนะครับ ที่แม่สายครับ ก็ จริงๆวันเนี้ยก็จะเป็นการจบทริปแบบจริงๆแล้วคือจากกรุงเทพไปเบตงแล้วก็จากเบตงขึ้นแม่สาย แต่พรุ่งนี้ผมต้องกลับเชียงใหม่อยู่ ก็จะเป็นจบทริปจริงๆ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,700 กิโลโดยประมาณ 3,700 3,800 อะไรนะช่วงประมาณเนี้ย
พาฝันไปให้ถึงยังจุดหมาย อย่าได้กลัวเขาพูดใคร วัดกันที่เส้นทาง ใครควายได้เกณฑ์เร่งทะยานให้ถึงดังฝันด้วยกัน GPX Thailand
จากที่ได้ขี่ GPX DZ3 มาร่วม 3,000 กว่ากิโลเมตร character ของ GPX DZ3 ก็จะเป็นรถที่มีความคล่องตัว ขับขี่ง่าย ควบคุมได้ง่าย คล้ายกับรถออโตเมติกในระดับ 150-160 ซีซี ในตลาดบ้านเราครับ แต่จะมีความแรงในระดับของรถในคลาส 300 ซีซี ทำให้การขับขี่เร้าใจมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการเดินทางไกลที่หมดห่วงครับ และหากใครเป็นสายท่องเที่ยวกำลังของตัวรถสามารถนำไปขับขี่ได้ตามเส้นทางชันๆ ได้อย่างสบายๆครับ โดยที่ GPX DZ3 จะมีด้วยกัน 2 รุ่นก็คือรุ่น Standard ที่จะไม่มีระบบ Traction Control กับโช้คหลังของ YSS และอีกรุ่นก็คือรุ่น Sport ที่ผมได้นำไปทดสอบในครั้งนี้ครับ ซึ่งจะมีทั้ง Traction Control และโช้คหลังของ YSS โดยที่รุ่น Standard จะมีสีเทาและดำ ส่วนรุ่น Sport จะมีสีขาว แดง เขียวและดำครับ
สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบรถที่มีการออกแบบมีเอกลักษณ์ มีความคล่องตัว มีกำลังเครื่องที่เหลือเฟือในการเร่งแซง และสามารถขับขี่เดินทางไกลเนี่ยได้อย่างสบายเนี่ยเจ้า GPX DZ3 คันนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ ซึ่งแน่นอนรถคันนี้ถูกใจผมมากครับ ก็ต้องรอติดตามดูครับว่าผมจะมีโอกาสได้นำเจ้า GPX DZ3 รุ่นนี้ไปท่องเที่ยวกันที่ไหน เดินทางไกลขนาดไหน และมันขนาดไหน ต้องรอติดตามดูครับ
GPX Thailand The Challenge GPX DZ3 มันไปสุดทาง The Challenge GPX DZ3 มันไปให้สุดทางไปสุดทาง Oh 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 The Challenge GPX DZ3 มันไปให้สุดทางไปสุดทาง มันไปสุดทาง มันไปสุดทาง